พระพุทธเจ้าตรัสว่าที่โลกของเรายังคงหมุนไปได้เพราะมีธรรม4ประการซึ่งเป็นเหมือนล้อรถยังคงทำงานอยู่คือ 1. ทานคือการให้ 2. ปิยวาจาคือวาทศิลป์ที่เปี่ยมไปด้วยความรัก 3. อัตถจริยาผู้คนยังมีจิตอาสาเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ 4. สมานตตาคือผู้คนยังคงมองคนให้เห็นว่าเป็นคนไม่ดูหมิ่นดูแคลนกันมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานตตาพระอาจารย์เขียนใหม่ว่าเอื้ออารีวจีไพเราะสงเคราะห์ชุมชนวางตนเสมอสมานนี่คือธรรมที่เป็นเสมือนล้อรถทั้งสี่ที่ทำให้รถที่ชื่อว่าโลกยังคงเคลื่อนไหวต่อไปได้อย่างมีความสุขเมื่อไรโลกของเรายังขาดธรรมสี่ประการนี้โลกจะเข้าสู่กลียุคผู้คนจะเลิกเมตตากันคนจะเข็นฆ่าราวีกันสงครามจะเต็มบ้านเต็มเมืองคนจะมองคนไม่ใช่คนคนจะมองคนแล้วเห็นเป็นสัตว์สะสมสู่อยู่กินกันอย่างไม่แคร์ศีลธรรมจะเข็นฆ่าราวีกันเหมือนทะเลาะกันมาเป็นปีเป็นชาติสิ่งที่หล่นลงมาแทนที่จะเป็นผลไม้ที่สุกคาต้นและดอกไม้ที่หลุดจากขั้วเพราะบานถึงที่สุดก็จะกลายเป็นหอกดาบแหลนเหลาพุ่งปักประชาชนพลเมืองตายเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองคนโบราณจึงพากันทำบุญเพื่อไปเกิดในศาสนายุคพระศรีอาเพราะในศาสนายุคพระศรีอานั้นจะมีต้นกัลปพฤกษ์ใครอยากได้อะไรก็เอาไม้ไปสอยเอาไปสอยเอาความหวังไปสอยเอาความสุขไปสอยเอาความปรารถนาศาสนาแห่งพระศรีอาเป็นศาสนาแห่งความรักแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงเป็นพระพุทธเจ้าแห่งความรักฉะนั้นเราต้องช่วยกันให้โลกนี้เสื่อมช้าลงอย่าไปเร่งความเสื่อมให้โลกจะเสื่อมช้าลงได้อย่างไรเราก็ต้องอัญเชิญเอาธรรม4ประการซึ่งเป็นเหมือนล้อรถของโลกมาใส่เข้าไปในชีวิตคือ 1. เบิกบานกับการให้ 2. สื่อสารด้วยปิยวาจาปิยวาจาก็คือปากหวานขรานเพาะ 3. อัตถจริยาก็คือเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์มีความสุขที่ได้ทำให้คนอื่นมีความสุข 4. สมานตตามองคนให้เห็นว่าเป็นคนไม่ดูหมิ่นถิ่นแคลนกันเอาละท่านผู้ดูทุกท่านก็จะรู้ว่านรกสวรรค์นี่เห็นกันได้ในชาตินี้นะครับคือมันต้องมีเหตุปัจจัยนะก็คือการกระทำของเรานี่แหละเราทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นลองสังเกตดูนะทุกท่านให้เสียงภาษาธรรมโดยน้องวิทย์คิดว่าชวนคุยชวนคิดและชวนทำ